ในวิดีโอนี้เราจะเปิดเผยเรื่องราวอันน่าสะเทือนใจของแมดดี้คลิปตันเด็กหญิงตัวน้อยที่การหายตัวไปของเธอทำให้ทั้งชุมชนต้องเผชิญกับความหวาดกลัวและความหวังแต่เมื่อความจริงถูกเปิดเผยมันกลับเผยให้เห็นโศกนาฏกรรมที่ทั้งน่าสะเทือนใจและน่าตกใจจนทิ้งรอยแผลในใจให้กับทุกคนที่ได้ยินเรื่องนี้นี่คือคดีอันน่าสลดของแมดดี้คลิปตันในเมืองแจ็คสันวิลล์รัฐฟลอริดาที่นี่คือที่ที่เราได้พบกับแมดดี้เด็กหญิงวัย8 ปีมาลินเรคลิปตัน เธออาศัยอยู่กับครอบครัวที่มีซักชีล่าและเจสซี่แมดดี้ชอบใช้เวลานอกบ้านทำกิจกรรมต่างๆเพราะเธอรักกีฬาโดยเฉพาะบาสเกตบอลคุณแทบจะไม่สามารถทำให้เธออยู่แต่ในบ้านได้ความปรารถนาเดียวของเธอคือการได้เล่นกับทุกคนตลอดเวลานอกจากความรักในกีฬาแล้วเธอยังเก่งด้านการเต้นและดนตรีโดยเฉพาะเปียโนช่วงเวลาหนึ่งเธอพร้อมที่จะเล่นฟุตบอลในสนามอีกช่วงหนึ่งเธอก็ขึ้นเวทีแสดงเป็นนักบัลเล่ที่สง่างามครอบครัวของเธอบอกว่าเธอเป็นคนใจดีและห่วงใยผู้อื่นตั้งแต่ยังเด็กซึ่งทำให้เธอโดดเด่นใครที่ดูเหงาหรือไม่มีความสุขเมื่ออยู่คนเดียวจะทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจคุณสามารถวางใจได้ว่าแมดดี พ่อจะเดินเข้าไปแนะนำตัวเองและทำให้แน่ใจว่าพวกเขาจะถูกรวมอยู่ในกลุ่มก่อนที่เราจะไปต่ออย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้สมัครสมาชิกเพื่อรับชมคอนเทนต์เกี่ยวกับคดีอาชญากรรมเพิ่มเติมและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคดีใหม่ๆนอกจากนี้อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างบอกว่าคุณดูวิดีโอนี้จากประเทศไหน มันน่าทึ่งมากที่ได้เห็นว่าเรื่องราวเหล่านี้เดินทางไปได้ไกลแค่ไหนตอนนี้มาเริ่มกันเลย วันที่ 3 พฤศจิกายน 1998 ในย่านเลคูทางตอนใต้ของเมืองแจ็คสันวิลล์เช่นเคยแมดดี้อยู่ข้างนอกในเวลา 17 นาฬิกาวันนั้นเธอเลือกเล่นกอล์ฟและตีลูกกอล์ฟไปตามถนนทุกคนในพื้นที่นี้สนิทสนมกันทุกคนรู้จักกันและแมดดี้มักจะเคาะประตูบ้านคนอื่นเพื่อถามว่าเด็กๆคนอื่นจะออกมาเล่นด้วยกันได้หรือไม่ชีล่าเรียกแมดดี้และเจสซี่เข้ามาทานอาหารเย็นตอน 18:30 น.เมื่อเจสซี่เดินเข้ามาคนเดียวเธอบอกว่าไม่ได้อยู่กับแมดดี้และไม่รู้ว่าแมดดี้อยู่ที่ไหนทุกคนที่เธอมักจะเล่นด้วยก็ไม่รู้เช่นกันไม่มีผู้ปกครองคนไหนเห็นเธอเลยพวก ขาเรียกหาและมองหาเธอในระยะเวลาสั้นๆก่อนที่ชีล่าจะโทรแจ้ง 911 ชื่อของเธอคือแมดดี้เธอชื่อนาตาลีนามสกุลอะไร ฟังนะ เธออายุเท่าไหร่ เธออายุ8 ขวบ เธอเล่นอยู่แถวไหนใกล้บ้านนี้เธอสวมกางเกงขาสั้นและเสื้อยืดสีแดง ครั้งสุดท้ายที่ใครเห็นเธอคือเมื่อไหร่ ประมาณ 16:30 น.ถึง 17 นาฬิกาครั้งสุดท้ายที่เราเห็นเธอคือประมาณ 17:30 น.ฉันปล่อยให้เด็กๆเล่นอยู่นอกบ้านสักพักแล้วเธอก็หายไป จนถึงดึกคืนนั้นเกือบทุกคนในพื้นที่ต่างถือไฟฉายออกตามหาคุณได้ยินแต่เสียงผู้คนเรียกชื่อแมดดี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเมื่อคืนมืดลงและอุณหภูมิลดต่ำผู้คนมากขึ้นเข้าร่วมการค้นหาชาวบ้านในละแวกนั้นบอกว่าแมดดี้เหมือนเป็นลูกสาวน้องสาวหรือเพื่อนของพวกเขาเรื่องนี้กระทบใจทุกคนอย่างมากเพราะมีเด็กเล็กจำนวนมากในพื้นที่ที่เล่นด้วยกันตลอดเวลาเมื่อแสงสว่างเริ่มมาและอากาศอุ่นขึ้นเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นมันทำให้ความคิดและมุมมองชัดเจนขึ้นน่าเศร้าที่ไม่มีร่องรอยของแมดดี้เลยไม่มีเสื้อผ้าหรือสิ่งของใดๆที่เกี่ยวข้องกับเอ พอหลังจากผ่านไป 24 ชั่วโมงชาวบ้านบอกว่ารู้สึกเหมือนอยู่ในละครคนที่ไม่ได้อยู่ที่ทำงานหรือโรงเรียนต่างออกมาช่วยค้นหารถยนต์ถูกหยุดมีการเรียกร้องให้กองกำลังพิทักษ์ชาติตรวจสอบท่อระบายน้ำขยะฝาท่อที่เปิดอยู่และป่าและบึงที่ทอดยาวหลายไมล์ในไม่ช้า FBI ก็เข้ามาร่วมในคดีมีรางวัล 100,000 ดอลลาร์และบ้านของผู้คนถูกค้นจนพลิกคว่ำชายชื่อแลรี่ที่อาศัยอยู่ห่างจากบ้านคลิปตันไป 5 ประตูถูกระบุว่าเป็นหนึ่งในเพื่อนบ้านของแมดดี้เขาดูเหมือนจะเป็นหนึ่งในคนสุดท้ายที่เห็นเธอแต่ตำรวจกลับมาสอบถามเขาซ้ำแล้วซ้ำเล เขาบอกตำรวจว่าเขาอยู่ในสวนหน้าบ้านตีลูกกอล์ฟบริเวณมุมบ้านเขาเห็นแมดดี้ทำสิ่งเดียวกันแต่เขาไม่เห็นเธออีกเลยหลังจากที่เธอไปหยิบลูกกอล์ฟเพิ่มตำรวจคุยกับเขาประมาณ10 ครั้งและมีครั้งหนึ่งที่คุยกันนาน8 ชั่วโมงเมื่อ 20 ปีก่อนแลรี่เคยถูกจับในข้อหาทำร้ายร่างกายใน2 คดีแต่คดีทั้งสองไม่มีข้อกล่าวหาเพิ่มเติมเขาบอกว่าเขาไม่มีอะไรต้องปิดบังแม้ว่าเขาจะไม่ผ่านการทดสอบเครื่องจับเท็จเขายังบอกว่าเขาจะยอมให้ทุกอย่างและให้ตัวอย่างใดๆที่ตำรวจต้องการผมอาจจะทำมันผมอายุ 45 ปีผมเล่นกับเด็กๆและเคย มีปัญหากับกฎหมายเขากล่าวนั่นทำให้ผมเป็นผู้ต้องสงสัยตำรวจคุยกับเพื่อนบ้านทุกคนแต่สอบสวน6 คนอย่างละเอียดมากขึ้นพวกเขาค้นหาย่านนั้นเป็นเวลา4 วันแต่แล้วก็หยุดลงจากนั้นพวกเขาเริ่มตามรอยเบาะแสที่พานอกพื้นที่ร้อยโทมาร์คฟอกเวิร์ดนักสืบคดีฆาตกรรมของตำรวจกล่าวว่าไม่มีหลักฐานว่ามีคนลักพาตัวเธอไปตอนนี้เราไม่ได้มองว่านี่เป็นการลักพาตัวมันคงง่ายสำหรับเด็กที่จะเดินออกไปเราไม่แน่ใจในตอนนี้แต่เมื่อเวลาผ่านไปดูเหมือนว่ามีโอกาสมากขึ้นว่ามีการก่ออาชญากรรมเขากล่าวว่าเป็นเวลา1 สัปดาห์นับตั้ง แต่เห็นแมดดี้ครั้งสุดท้ายและเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามกำลังจะพบสิ่งที่น่าสยดสยอง จอร์จฟิลิปวัย14 ปีและครอบครัวของเขาค้นหาแมดดี้ทั้งวันทั้งคืนเด็กสองคนนี้เล่นด้วยกันบ่อยครั้ง จอร์จ สวัสดี สวัสดี เธออยู่ฝั่งตรงข้ามถนนและก็มาจากฝั่งตรงข้ามถนน มิสซี่แม่ของเขาคิดถึงเรื่องนี้ขณะเดินผ่านห้องของเขาเธอมองเข้าไปและเห็นว่าห้องรกมากมีขยะเต็มไปหมดเขาจะนอนในสภาพนี้ได้ยังไงเธอต้องหยุดเขาเธอหยิบถุงขยะและเริ่มเก็บกวาดโปสเตอร์หายตัวไปของแมดดี้วางอยู่บนโต๊ะข้างเตียงของเขาขณะที่เธอเก็บของจากเตียงน้ำของจอร์จเธอเห็นจุดเปียกบนพื้นเป็นเวลาหลายวันแล้วที่มิสซี่ได้กลิ่นอะไรแปลกๆต้องเป็นที่มาของกลิ่นนี้แน่น้ำหยดลงมาทำให้บริเวณนั้นชื้นและมีกลิ่นเหม็นเมื่อเธอยกที่นอนขึ้น เธอเห็นว่าโครงเตียงกำลังพังทำไมเขาถึงนอนบนเตียงนี้ได้มันชัดเจนว่าเตียงพังแอร์ รั้วเธอจึงเริ่มถอนของออกเพื่อซ่อมเธอเห็นถุงเท้าเล็กๆพันรอบโครงเตียงเธอพยายามดึงออกแต่ติดแน่นเธอคุกเข่าลงและมองใต้เตียงเท้าขนาดเล็กอยู่ตรงหน้าเธอก่อนที่เธอจะถอยหลังด้วยความกลัวเธอบอกว่าตาของเธอรู้ว่าเห็นอะไรและมันหมายถึงอะไรแต่สมองของเธอพยายามต่อสู้เพื่อประกอบชิ้นส่วนเข้าด้วยกันมิสซี่กลัวและวิ่งออกไปที่ประตูหน้าบ้านตรงไปหาตำรวจและพาเขาขึ้นไปข้างบนเทปถูกติดรอบๆในไม่กี่นาทีและบ้านของมิสซี่เต็มไปด้วยผู้คนในขณะนั้นเธอพบร่างของแมดดี้คลิปตันอยู่ใต้เตียงของลูกชายวัย14 ปีของเธอขณะที่ ร่างเล็กๆของเธอถูกนำออกไปมือของเธอถูกพบว่าจับโครงเตียงอยู่ตำรวจเคย ไปกลายเป็นว่าตายแล้วผู้คนนำดอกไม้อาหารและป้ายหายตัวไปให้ที่บ้านของแมดดี้มีคนจำนวนมากที่ต้องการช่วยไม่ว่าจะเสนออะไรได้ เราพบแม่คลิปตันเมื่อเช้านี้เวลาประมาณ 7:30 น.เธอเสียชีวิตแล้วนายอำเภอนัทโกเวอร์ก็มีปัญหาในการควบคุมความรู้สึกของเขาแต่การค้นหาต้องเปลี่ยนจากการตามหาคนหายไปเป็นการสืบสวนคดีฆาตกรรมคุณต้องวางความรู้สึกไว้ข้างๆแมดดี้ถูกตีด้วยไม้เบสบอลและถูกแทงทั่วร่างกายและที่คอก่อนจะถูกยัดไว้ใต้เตียงน้ำในห้องนอนมีดและไม้เบสบอลยังคงวางอยู่รอบๆกางเกงและกางเกงขาสั้นของเธอถูกถอดออกและพบข้างร่างของเธอแต่ไม่มีร่องรอยของการล่วงละเมิดทางเพศครอบครัวฟิลิปไปรับลูกชายที่สถานีตำรวจแม้ว่ามิสซี่จะอยู่ที่นั่นครอบครัวคลิปตันยังคงอยู่ที่บ้านอธิษฐานต่อพระเจ้า และหวังว่าทุกอย่างจะผิดพลาดสิ่งนี้ทำให้เธอร้องให้ซัฟบอกลูกชายของเขาให้พูดความจริงอย่างรวดเร็วและซื่อสัตย์จอร์จเล่าถึงสิ่งที่เขาคิดว่าเกิดขึ้นขณะที่พ่อของเขาอยู่ข้างๆเขาไม่ได้ปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ฆ่าเธอแมดดี้มาที่ประตูของเขาและขอเล่นด้วยเธอเคยทำแบบนี้หลายครั้ง ดังนั้นมันไม่ใช่เรื่องแปลกจอร์จบอกว่าเธอไม่ยอมไปแม้ว่าเขาจะบอกว่าเขาต้องทำงานเขายอมตกลงในที่สุดแต่บอกว่าเขาอยู่ข้างนอกได้เพียงไม่นานเพราะพ่อของเขาจะกลับบ้านเร็วๆนี้เขาบอกว่าเขาไม่อยากฝ่าฝืนกฎเพราะกลัวพ่อที่โกรธง่ายและดื่มหนักจอร์จบอกว่าพวกเขาเริ่มเล่นเบสบอลในสวนหลังบ้านใกล้สนามตอน 17:15 น.ระหว่างการเล่นเธอขว้างลูกและเมื่อเขาตีกลับลูกบอลไปโดนหน้าของเธอและทำให้ตาของเธอบาดเจ็บ เขาบอกว่าแมดดี้กรีดร้องและกระโดดไปมาเขาดึงเธอเข้ามาในบ้านอย่างแรงจนเสื้อผ้าบางส่วนหลุดออกเธอเสียใจแต่เขากลัวว่าจะมีปัญหาเขาตีหัวแมดดี้ด้วยไม้เบสบอลซึ่งทำให้เธอสลบเธอถูกผลักเข้าไปใต้เตียงของเขาดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อเขาลงไปชั้นล่างซัฟพ่อของจอร์จกลับบ้านและพวกเขาคุยกันสักพักก่อนที่จอร์จจะกลับขึ้นไปชั้นบนเธอครวญครางอยู่ใต้เตียงเขาจึงถอน ที่นอนออกและดึงเธอกลับออกมาเขาใช้มีดพกตัดคอเธอ2 ครั้งและแทงที่หน้าอก7 ครั้งหลังจากนั้นเขาดันเธอกลับเข้าไปใต้เตียงซึ่งเธออยู่ที่นั่นเป็นเวลา6 วันเจ้าหน้าที่ตำรวจเดวิดเชสซึ่งทำงานเป็นช่างเทคนิคหลักฐานมา16 ปีกล่าวว่านี่เป็นหนึ่งในฉากฆาตกรรมที่เลวร้ายที่สุดที่เขาเคยเห็นจากสิ่งที่เขาเห็นดูเหมือนว่าสิ่งที่จอร์จพูดว่าเธอยังมีชีวิตอยู่เมื่อเขาขึ้นไปชั้นบนเป็นความจริงเธอถูกตีที่หัว3 ครั้งก่อนที่จะถูกยัดเข้าไปในพื้นที่เล็กๆเธอยังมีชีวิตอยู่จนกระทั่งถูกดึงออกมาและถูกแทงจนตาย จอดยังเด็ก ดังนั้นตำรวจจึงไม่ได้บอกทุกคนทันทีว่าเขาถูกจับมีเพียงครอบครัวของเขาที่รู้เธอตกใจและบอกว่านั่นไม่ใช่ตัวตนของเขาเขาไม่เคยทำร้ายใครเลยสิ่งเดียวที่แตกต่างออกไปในตัวลูกชายของเธอคือเขาเงียบกว่าปกติในช่วงสัปดาห์ที่แมดดี้หายไปแต่เธอบอกว่านั่นเป็นเรื่องปกติสำหรับเด็กชายวัย14 ปีที่บางครั้งก็มีอารมณ์แปรปรวนและเพื่อนของเขาหายตัวไป ดังนั้นมันเป็นสิ่งที่ควรทำให้เกิดสัญญาณเตือนหรือไม่เธอคิดว่าไม่เรื่องทั้งหมดนี้เลวร้ายอยู่แล้วแต่แมดดี้มักจะเคาะประตูบ้านจอร์จเพราะเธอไม่อยากให้เขาอยู่คน เดียวและจะพยายามทำให้เขารู้สึกดีขึ้นเมื่อ2 ปีก่อนครอบครัวฟิลิปย้ายเข้ามาในพื้นที่จัสตินและเจสซี่อยู่ในสวนหน้าบ้านตามที่เห็นในวิดีโอกล้องของจอร์จ สวัสดี สวัสดี เธออยู่ฝั่งตรงข้ามถนนและก็มาจากฝั่งตรงข้ามถนน พวกเขาแค่สนุกกับการเล่นกับลูกสุนัขของเขาและกันและกันอันที่จริงมีสัญญาณมากมายว่าเขารู้สึกดีต่อแมดดี้สิ่งที่รู้เกี่ยวกับจอร์จนั้นทุกอย่างดูปกติดีไม่เคยมีสัญญาณเตือนภัยใดๆชัดเจนว่าเขาเงียบและเก็บตัวเขาทำได้ดีในโรงเรียนชอบอ่านหนังสือและเล่นเกมคอมพิวเตอร์นกของเขาเป็นสัตว์เลี้ยงที่เขาชอบมากที่สุดและเขาไม่เคยมีอันตรายใดๆผมมาที่นี่เพื่อประกาศการจับกุมของโจชัวเอลแพทริกฟินลิป หัวหน้าของโรงเรียนของจอร์จกล่าวเมื่อทุกอย่างถูกเปิดเผยเด็กๆไม่เข้าใจว่าทำไมเขาจะทำอะไรแบบนั้นพวกเขาพูดว่าจอร์จจอร์จเหมือนเรียกชื่อเขา3 หรือ 4 ครั้งพวกเขาไม่เชื่อไม่มีอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ที่ทำให้คุณคิดว่าเขาจะทำในสิ่งที่เขาถูกกล่าวหาครอบครัวฟิลิปอาศัยอยู่ข้างบ้านเพื่อนบ้านที่ปล่อยให้ลูกชายวัย8 ปีของเขาเล่นกับจอร์จเขาบอกว่าจอร์จเป็นเด็กดีเขามักจะพูดว่าครับหรือไม่ครับทุกคนเห็นพ้องกันว่านี่เป็นเรื่องที่น่าตกใจอย่างสมบูรณ์แม่ของแมดดี้ชีล่าก็รู้สึกเช่นนั้นเธอ รู้จักจอร์จและไม่เคยคิดเลยว่าเพื่อนของแมดดี้กับเขาจะไม่ปลอดภัยภายหลังจอร์จบอกว่าพ่อของเขาใช้ยาเสพติดและแอลกอฮอล์และทำร้ายทั้งเขาและแม่ของเขาเขาบอกว่าพ่อของเขามีกฎมากมายและไม่ชอบเด็กคนอื่นๆมาเล่นที่บ้านเมื่อเขาไม่อยู่มิสซี่บอกว่าเธอไม่เคยรู้ว่าทำไมแต่เขารังเกียจเด็กผู้หญิงมากที่สุด เธอบอกว่าเธออธิษฐานอย่างมากให้ได้ลูกชายเพราะกลัวว่าซัฟจะไม่ชอบลูกสาวเลยจอร์จบอกว่าเขาจะซ่อนตัวจากพ่อถ้าทำอะไรผิดผมไม่อยากให้เขาเข้าใจแล้วอะไรเกิดขึ้นผมคิดว่าไม่มีทางกลับมิสซี่กล่าวว่าผมได้ยินคนพูดหลายครั้งว่าทำไมคนเหล่านั้นไม่เห็นสิ่งนั้นหรือสิ่งนี้เพราะผมไม่สังเกตเห็นอะไรแปลกๆเลยคืนนั้นผมกลับจากทำงานบ้านของผมปกติดีเมื่อคุณเป็นพ่อแม่คุณเริ่มสงสัยตัวเองผมง่ายเกินไปหรือเปล่ากฎของผมเข้มงวดเกินไปหรือเปล่าผมลืมอะไรไประหว่างการค้นหาแมดดี้เจ้าหน้าที่ตำรวจลาดตระเวนกล่าวว่าเขาได้คุยกับจอร์จเมื่อวันก่อนที่พบแมดดี้ในห้องนอนที่เธอถูกซ่อนเขาบอกว่าเขาสงบมากเขานั่งอยู่บนเตียงและลูบสุนัขของเขาการที่ตำรวจอยู่ในบ้านของเขาไม่ได้ทำให้เขารู้สึกอะไรเลย ตอนนี้นึกถึงแล้วน่ากลัวแม้ว่าถนนของเขาจะเต็มไปด้วยผู้คนที่ตามหาเด็กหญิงวัย8 ปีในตอนดึกเขาก็นอนหลับอยู่บนร่างของเธอเธอถูกฝังเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายนและทุกคนบนถนนจับมือกันเพื่อแสดงความรักต่อครอบครัวมีดอกไม้สีเหลืองวางเรียงตามรถยนต์ที่ผ่านไปมีผู้คนมากมายลูกโป่งสีม่วงแอร์ และดอกไม้สีเหลืองรอบๆอย่างที่คุณทราบโจชัวฟินลิปวัย 14 ปีถูกจับและถูกคุมขังที่ศูนย์กักกันเยาวชนเขาถูกจับในข้อหาฆาตกรรมแมดคลิปตันซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 1998 ในวันพฤหัสบดีนี้คดีจะถูกนำเสนอต่อคณะลูกขุนใหญ่ของเขตดูวันผมจะผลักดันให้มีการฟ้องร้องในข้อหาฆาตกรรมระดับแรกเขาจะถูกพิจารณาคดีในฐานะผู้ใหญ่ หลังจาก 5 วันเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายนคณะลูกขุนใหญ่ตัดสินให้ฟ้องร้องในข้อหาฆาตกรรมระดับแรกแฮร์รี่ชอสไตน์อัยการของรัฐกล่าวว่าเด็กวัย 14 ปีจะถูกพิจารณาคดีในฐานะผู้ใหญ่แฮร์รี่ชอสไตน์กล่าวว่าประชาชนของแจ็คสันวิลควรแน่ใจว่าเราจะใช้ทุกทรัพยากรที่จำเป็นการทำให้แน่ใจว่าผู้ที่ฆ่าแมดดี้คลิปตันถูกจับได้คือเป้าหมายหลักของสำนักงานของผมการฆาตกรรมเด็กหญิงตัวน้อยนี้ทำให้ผมและทุกคนในชุมชนของเราตกใจผู้พิพากษาชาวอานนท์เปลี่ยนแปลงการพิจารณาคดีเนื่องจากความสนใจก่อนการพิจารณาคดีในแจ็คสัน วิลจอร์จฟินลิปจะขึ้นศาลใน1 ปีต่อมาทีมทนายความของเขาทำให้เขาดูเหมือนคนที่อาศัยอยู่ในบ้านที่ต้องระวังกลัวที่จะทำอะไรผิดถูกทำร้ายและกลัวพ่อของเขามากจนเมื่อแมดดี้ได้รับบาดเจ็บมันทำให้เขาเสียสติพวกเขากล่าวว่าการตายของแมดดี้เป็นอุบัติเหตุหรือการฆาตกรรมจอร์จฟินลิปไม่ใช่สัตว์ประหลาดแต่เขาทำอะไรบางอย่างที่เริ่มต้นจากความผิดพลาดและเลวร้ายลงเมื่อเขากลัวและเสียสติมากขึ้น ทนายของเขากล่าวว่าทีมของเขาไม่ได้เรียกพยานสักคนเดียวและจอร์จไม่ได้พูดอะไรเลยเขาบอกผู้พิพากษาถึงสิ่งที่เขากล่าวว่าเกิดขึ้น ในวันนั้นแต่รัฐบาลกล่าวว่าเรื่องราวของเขาไม่สมเหตุสมผลและจะไม่มีวันสมเหตุสมผลสิ่งที่เขาหมายถึงคือมันเป็นอุบัติเหตุในตอนแรกเพราะหลักฐานทางกายภาพและวิธีที่เราดูข้อมูลทั้งหมดพวกเขากล่าวว่าเราไม่เคยเชื่ออย่างนั้นพวกเขากล่าวว่าไม่มีหลักฐานว่าเขาเคยเล่นซอฟต์บอลกับเธอและการชันสูตรศพไม่สนับสนุนสิ่งที่เขากล่าวเขาบอกว่าเขาตีลูกบอลโดนตาของเธอพวกเขากล่าวอีกครั้งว่านี่ไม่สมเหตุสมผลเมื่อเขาบอกว่าเขาลากเธอเข้าไปในบ้านและถอดเสื้อผ้าของเธอเธอไม่มีทรายหรือสิ่งสกปรกติดตัวและไม่มีเลือดในสวนหลังบ้านหรือ บนบันไดที่นำไปสู่ห้องของเขาสิ่งนี้ทำให้ดูเหมือนว่าแมดดี้ไม่ได้บาดเจ็บก่อนเข้าไปในห้องของเขาอัยการยังกล่าวว่าจอร์จถูกพบเห็นดูสื่อลามกก่อนการฆาตกรรมหน้าคอมพิวเตอร์ของเขามีหลักฐานว่าเธอไม่ถูกล่วงละเมิดทางเพศแต่พวกเขายังต้องการพูดถึงว่าทุกอย่างดูเหมือนจะเข้ากันได้อย่างไร สิ่งนี้ทำให้พวกเขาคิดว่าการฆาตกรรมถูกวางแผนไว้ล่วงหน้าเขาล่อเธอให้เข้ามาในบ้านเพื่อทำร้ายเธอผู้พิพากษาตัดสินหลังจากการพิจารณาคดีที่ยากลำบาก เราคณะลูกขุนพบว่าจำเลยมีความผิดในข้อหาฆาตกรรมระดับแรกตามที่ถูกฟ้องในคำฟ้อง โจชัวแพทริกฟินลิปศาลนี้ตัดสินให้คุณถูกจำคุกตลอดชีวิตโดยไม่มีโอกาสได้รับการปล่อยตัว จอร์จถูกตัดสินให้จำคุกตลอดชีวิตโดยไม่มีโอกาสได้รับการปล่อยตัว เขาได้รับหมายเลขนักโทษ J11775 เมื่ออายุ 15 ปี เราได้ยึดมั่นในแนวทางที่ถูกต้องในการจัดการกับอาชญากรรมเยาวชนและการป้องกันอาชญากรรมคือการจัดการอย่างเข้มงวดกับผู้กระทำความผิดเยาวชนที่ร้ายแรงมาก จอร์จพยายามให้มีการยกเลิกคำตัดสินในปี 2002 แต่ถูกยืนยันชื่อของแมดดี้ยังคงถูกพูดถึงทุกหนแห่งเมื่อเวลาผ่านไปขณะนี้มีสวนอนุสรณ์ที่โรงเรียนของเธอถือเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการให้เกียรติคนที่รักการเล่นนอกบ้านและชวนเด็กคนอื่นๆมาเล่นและเป็นเพื่อนจอร์จกล่าวว่ามันแย่มากขณะที่อยู่ในคุกผมพลาดหลายสิ่งหลายอย่างตั้งแต่ก้าวแรกที่ผมมาที่นี่ผมถามตัวเองว่าเธอพลาดอะไรไปบ้างผมอยู่ในโลกแห่งความฝันที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นผมใช้สิ่งนั้นเป็นข้อแก้ตัวสำหรับทุกอย่างเมื่อผมยังเด็กผมไม่เคยเลือ ก็ที่จะไม่ใส่ใจผมทำมันตอนนี้ผมเปลี่ยนไปมาก สิ่งนี้ช่วยให้ผมเข้าใจความเจ็บปวดของเกือบทุกคนมันง่ายมากสำหรับผมที่จะเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นและรู้สึกถึงสิ่งที่พวกเขารู้สึกมันทำให้ผมเป็นคนที่ดีขึ้น หลังจากที่ศาลฎีกาตัดสินในปี 2012 ว่าเยาวชนไม่ควรถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตคำตัดสินของจอร์จและคนอื่นๆอีกหลายคนถูกตั้งคำถามในปี 2017 จอร์จกลับไปที่ศาลเพื่อขอคำตัดสินใหม่เดวิดเชสอดีตช่างเทคนิคหลักฐานจากสำนักงานนายอำเภอแจ็คสันวิลพูดถึงการพบแมดดี้ขณะที่หลักฐานถูกอ่านออกมาดังๆอีกครั้งจอชกก้มหน้าลงและปิดตาบนอัฒจันทร์จอร์จพูดกับครอบครัวของแมดดี้เป็นเวลา 5 นาที ผมอยากพูดสิ่งนี้มานานแล้วและผมรู้สึกขอบคุณที่โอกาสนี้มาถึงผมไม่แซงว่าผมรู้หรือเข้าใจความเจ็บปวดของพวกคุณหรือความว่างเปล่าที่ผมสร้างขึ้นในชีวิตของพวกคุณผมพูดได้แค่ว่าผมเข้าใจความเจ็บปวดผมคุ้นเคยกับความทุกข์ทรมานอย่างมากการเติบโตในคุกผมเห็นสิ่งเลวร้ายมากมายและไปยังสถานที่มืดมิดหลายครั้งตลอดการเดินทางนี้ผมเกือบจะจบชีวิตตัวเองหลายครั้งเพื่อหนีจากมันทั้งหมดความรู้สึกผิดความสิ้นหวังความเจ็บปวดความหมดหวังความกลัวและความอับอายแต่ละครั้งผมสามารถดำเนินต่อไปได้ส่วนใหญ่เพราะผมทนไม่ได้ที น่าจะทำให้แม่ของผมต้องเจ็บปวดมากกว่านี้เธอผ่านอะไรมามากพอแล้วผมทำสิ่งที่น่าสยดสยองผมขอโทษจริงๆผมขอโทษสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นแม้ตอนนี้หลังจากเวลาผ่านไปหลายปีมันยังคงยากที่จะเชื่อว่าทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้มันฉีกใจผมเมื่อรู้ว่าผมขโมยชีวิตอันมีค่าจากคุณจากโลกผมสวดมนต์ทุกวันเพื่อให้คุณสามารถใช้ชีวิตต่อไปได้แม้จะมีบาดแผลที่ผมก่อขึ้นผมรู้สึกขอบคุณอย่างยิ่งที่มีโอกาสได้รับอิสรภาพทางกายภาพแต่ความสุขใดๆที่เกิดขึ้นในใจของผมถูกกลบด้วยความรู้ว่ากระบวนการนี้ทำให้ทุกคนที่เกี่ยวข้องต้องเผชิญหน้ากับความ สยดสยองที่เกิดขึ้นในปี 1998 อีกครั้งเมื่อผมเดินในลานเรือนจำในโซ่ตรวนผมมองไปที่ท้องฟ้าผ่านตาข่ายลวดและผมขอบคุณพระเจ้าซ้ำๆที่ให้ความหวังแก่ผมลมหายใจต่อไปของผมมักจะอุทิศให้กับการขอให้ทุกคนได้รับความสงบและการเยียวยาความหวังความกลัวและความปรารถนาของผมอาจไม่มีความหมายสำหรับคุณแต่มันก็ยังคงอยู่ขอให้คุณรู้จักความสงบขอให้คุณพ้นจากความทุกข์ขอพระเจ้าอวยพรและเยียวยาบาดแผลของคุณให้มากที่สุดขอบคุณครับท่านผู้พิพากษา ครอบครัวของแมดดี้ก็พูดเช่นกันในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาฉันนั่งอยู่ในห้องพิจารณาคดีนี้และฟังว่าจำเลยได้เรียนหลักสูตรอะไรบ้างในช่วง 18 ปีที่ผ่านมาแมดดี้ได้เรียนอะไรบ้าง ฉันไม่ได้พาเธอไปส่งที่งานแต่งงานของเธอและเราไม่ได้มีโอกาสได้เห็นหลานของเธอทั้งหมดถูกพรากไปด้วยการกระทำที่ชั่วร้ายและไร้เหตุผลและเราไม่รู้ว่าทำไมเราเลี้ยงดูลูกสาวของเราในบ้านคริสเตียนที่เราสวดมนต์ทุกวันสิ่งที่เราไม่รู้คือปีศาจตัวจริงย้ายเข้ามาอยู่ฝั่งตรงข้ามถนนปีศาจตัวเดียวกันที่หยิบไฟฉายและออกตามหาเธอ โดยรู้ดีว่าเธออยู่ที่ไหนตลอดเวลาตอนนี้เขาเปลี่ยนไปจริงๆหรือฉันหวังว่าเขาเปลี่ยนไปแล้วนั่นเป็นสิ่งที่ดีถ้าเขาเปลี่ยนไปฉันยอมรับว่าเขาเป็นนักโทษตัวอย่างคำถามคือมันรับประกันได้หรือไม่ว่าเขาจะเป็นพลเมืองตัวอย่างในสังคมเมื่อเขาสามารถเข้าถึงสื่อลามกได้ และประการที่สองเขาจะสามารถเข้าถึงเด็กผู้หญิงได้สิ่งที่น่ารำคาญที่สุดเกี่ยวกับคดีนี้สำหรับฉันคือเรายังคงมีคำถามว่าทำไมเขามีใบรับรองทั้งหมดนี้และตอนนี้เขาเป็นนักบวชและพบความสงบในชีวิตของเขานั่นยอดเยี่ยมมากแต่ฉันยังไม่ได้คุยกับแมดดี้ฉันยังไม่ได้เห็นเธอจบมัธยมดูเธอจบมหาวิทยาลัยดูเธอแต่งงานฉันไม่ได้ทำอะไรเลยและฉันคิดว่ามันไม่ยุติธรรมฉันคิดว่ามันไม่ยุติธรรมที่เขาได้ทำการให้อภัยไม่ได้อยู่ในมือของฉันฉันเป็นคริสเตียนฉันเชื่อในพระเจ้าและฉันรู้สึกว่าท้ายที่สุดมันไม่ใช่งานของฉัน ขณะที่รอการตัดสินขั้นสุดท้ายจากผู้พิพากษาเจสซี่กำลังเพลิดเพลินกับบ้านใหม่ของเธอ นี่คือห้องของแมดดี้ตรงนี้เลย บ้านในวัยเด็กของเธอเราเปิดประตูทิ้งไว้และตะโกนคุยกันในตอนกลางคืนและเล่าเรื่องของกันและกันและเธอจะมาที่ห้องนอนของฉันแล้วพูดว่าฉันนอนกับเธอได้ไหม ที่นี่คือที่ที่เธอบอกว่าเธอวางแผนจะอยู่ตลอดไป นี่คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตของฉัน ดังนั้นการอยู่ที่นี่รู้สึกเหมือนฉันได้กลับบ้าน เขาถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตอีกครั้ง แต่สามารถถูกยกเลิกได้หลังจาก 25 ปี สวัสดีครับคุณฟิลิปเป็นวันที่น่าเศร้าสำหรับผมผมต้องผ่านกระบวนการนี้ และผมพยายามทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ และผมขอให้คุณโชคดี ผมคิดว่ามีโอกาสแม้จะอยู่ในคุกตลอดชีวิตที่จะมีชีวิตที่มีความหมาย ขอบคุณครับ จอร์จยื่นอุทธรณ์ในปี 2020 แต่ศาลฎีกาฟลอริดาปฏิเสธชายวัย 41 ปีในขณะนี้กลับไปที่ศาลในช่วงกลางปี 2025 เพื่อขอให้มีการทบทวนโทษของเขาอีกครั้ง โดยกล่าวว่าโทษบังคับ 25 ปีของเขาสิ้นสุดลงแล้ว ตอนนี้เวลา 18 นาฬิกานี่คือภาพถ่ายนักโทษคนล่าสุดของโจชัวฟิลิปผู้ต้องหาคดีฆาตกรรมคาดว่าเขาจะขอให้ผู้พิพากษาทบทวนโทษจำคุกตลอดชีวิตของเขา ผมเสียใจมากที่ครอบครัวของเหยื่อต้องผ่านเรื่องนี้อีกครั้ง นั่นคือเสียงของเบอร์นี่ดลาอัยการทหารผ่านศึกเขากำลังเตรียมตัวจัดการการพิจารณาทบทวนคดีนี้หากเกิดขึ้น เอกสารศาลเมื่อเดือนที่แล้วจอร์จยื่นคำร้องอย่างเป็นทางการเพื่อขอทบทวนโทษโดยให้ไทม์ไลน์ของเหตุการณ์ในเอกสารจอร์จเขียนว่าจนถึงวันนี้จำเลยได้ครบกำหนดโทษบังคับ 25 ปีแล้วและตอนนี้ขอให้มีการทบทวนการตัดสินโทษเป็นรายบุคคลอย่างเคารพ ศาลยังคงพิจารณาเรื่องนี้ ดังนั้นเราจะต้องจับตาดูครอบครัวของแมดดี้มักจะอยู่ในศาลพร้อมกับเขานอกจากนั้นพวกเขารู้สึกและคิดว่าพวกเขาอยู่ที่นั่นในปี 1998 หลังจากที่เขาถูกตัดสินว่ามีความผิดอัยการเขตแฮร์รี่ชอสไตน์และนายอำเภอนัทโกเวอร์กล่าวว่าพวกเขามีความคิดที่สองเกี่ยวกับการให้โทษจำคุกตลอดชีวิตโดยไม่มีโอกาสได้รับการปล่อยตัว เพราะเขาเพิ่งอายุ 14 ปีแฮร์รี่กล่าวว่าเขาไม่รังเกียจถ้าเขาถูกตั้งข้อหาในฐานะผู้ใหญ่หรือข้อหาฆาตกรรมระดับแรกเพราะอาชญากรรมนั้นเลวร้ายมากพวกเขาตัดสินใจถูกต้องในตอนนั้น ต่อเขากล่าวว่าเขาหวังว่าเขาจะรับสารภาพในข้อหาฆาตกรรมระดับ2แทน ซึ่งจะให้ผู้พิพากษามีอิสระมากขึ้นเขากล่าวว่าโทษนั้นรุนแรงมากถ้ามีเหตุผลที่ดีสำหรับการอภัยโทษจากผู้บริหารหรือการปล่อยตัวผมจะสนับสนุนไม่ใช่เพื่อทำในวันนี้แต่เพื่อทบทวนโทษจำคุกตลอดชีวิตอีกครั้ง ไม่มีอะไรเหมือนเดิมหลังจากการตายโดยเฉพาะการตายแบบนี้ทุกสิ่งทั้งใหญ่และเล็กที่คุณเคยเห็นเปลี่ยนไปบ่อยครั้งความเงียบดังเกินกว่าที่จะได้ยินเจสซี่กล่าวในคำพูดของเธอเองว่ามันเปลี่ยนชีวิตของเธอและทำให้เธอสูญเสียตัวตนของเธอ เธอบอกว่าเมื่อยังเด็กเธอเป็นเด็กเนิร์ดที่ไม่ต้องการอยู่กับเด็กเท่ๆและมักถูกกลั่นแกล้งแต่หลังจากที่น้องสาวของเธอถูกฆ่าทุกคนสนใจในตัวเธอเธอไม่รู้สึกว่าเป็นเจสซี่คลิปตันอีกต่อไปเธอมีน้องสาวชื่อแมดดี้คลิปตันเธอไม่เคยอยากลืมว่าเธอคือน้องสาวของเธอแต่เธอก็อยากไว้อาลัยให้กับ บังสาวและพยายามเติบโตเป็นตัวของตัวเองมันคงยากมากมิสซี่ฟินนิปแม่ของจอร์จผ่านการเดินทางที่คล้ายกันซึ่งทำให้เธอกับเจสซี่มาเจอกัน2ปีต่อมาสามีของมิสซี่พ่อของจอร์จเสียชีวิตในอุบัติเหตุทางรถยนต์มิสซี่แค่อยากหนีจากทุกคนเธอใช้เวลาที่แจ็คสันวิลในฟลอริดาตอนเหนือตอนกลางเพื่อเปลี่ยนตัวเองอย่างไรก็ตามเจสซี่เริ่มปรากฏตัวที่บ้านของเธอเธอมีพลังเหมือนแมดดี้ในการพาสุนัขไปเดินเล่นที่หน้าต่างเธอจะรอมิสซี่ขับรถมาพร้อมของช้อปปิ้งเพื่อวิ่งออกไปช่วยเธอถือของเข้ามาในบ้านเหมือนที่น้องสาวของเธอเคยทำเจ ซอซี่จะทำให้แน่ใจว่าไม่มีใครรู้สึกโดดเดี่ยวแม้ว่าจะมีคนมองมิสซี่แปลกๆขณะที่เธอเดินผ่านเจสซี่บอกว่าเธอใจดีและน่ารักมากเธอไม่สมควรได้รับสิ่งที่เกิดขึ้นฉันคิดว่าเธอคิดว่าทุกคนต่อต้านเธอเธอพบแมดดี้ซึ่งฉันจินตนาการไม่ออกมันหนักเกินไปสำหรับคนคนหนึ่งที่จะรับมือเมื่อรู้ว่าลูกชายของเธอทำอะไรเธอมักจะส่งการ์ดคริสต์มาสให้ครอบครัวของพวกเขาในระหว่างการพิจารณาคดีหลายครั้งชีล่าและมิสซี่จะนั่งด้วยกันเธอมีลูกชีล่ากล่าวเธอเป็นแม่มิสซี่กล่าวว่าเราทั้งคู่เศร้าแต่ฉันคิดว่าในฐานะแม่เราเข้าใจมุมมอง ของกันและกันฉันเชื่อว่าเธอจะทำสิ่งเดียวกับที่ฉันทำถ้าบทบาทสลับกันมันสายเกินไปที่จะเปลี่ยนแปลงเพราะลูกชายของฉันยังมีชีวิตอยู่และสามารถช่วยได้ฉันต้องก้าวต่อไปและช่วยเขา พ่อและแม่ชีล่าและซัฟยาร้างกันหลังจากแต่งงานมา 25 ปีเธอกล่าวว่าพวกเขารู้จักกันตั้งแต่สมัยมัธยมง่ายๆเลยคือพวกเขาจัดการกับความโศกเศร้าแตกต่างกันในแบบที่ไม่สามารถประสานกันได้เจสซี่บอกว่ามันน่าเศร้าที่ต้องชินกับการหยิบจาน3ใบส้อม3คันและมีด3เล่มจากตู้แทนที่จะเป็น4ใบเธอใช้เวลา3ปีในการหยุดหยิบของเป็นกลุ่ม4ใบจากนั้นชีล่าย้ายออกไปเพราะเธอไม่สามารถอยู่ในบ้านหลังเดิมได้อีกต่อไปสำหรับเธอและพ่อของเธอเจสซี่ต้องชินกับการหยิบของเป็นคู่ จากนั้นมีเพื่อนบ้านจากฝั่งตรงข้ามถนน สวัสดี สวัสดี เธออยู่ฝั่งตรงข้ามถนนและก็มาจากฝั่งตรงข้ามถนน เคาะประตูบ้านเขาในวันนั้นเพื่อบอกว่าเธอมาที่นี่เพื่อเป็นเพื่อนของเขาไม่มีใครในเมืองเล็กๆนั้นเหมือนแมดดี้ชัดเจนว่าเธอทำให้ผู้คนมากมายมีความสุขและเป็นที่รักแม้จะยังเด็กมากแมดดี้แสดงให้เห็นว่าเธอไม่เห็นแก่ตัวใจดีและมีความเป็นผู้ใหญ่ทางอารมณ์เป้าหมายเดียวของเธอคือการเป็นเพื่อนกับทุกคนและในวันที่3พฤศจิกายนสิ่งที่เริ่มต้นด้วยความปรารถนาและการสนทนาที่ดีกลายเป็นโศกนาฏกรรมที่เลวร้ายที่สุดที่ใครจะจินตนาการได้สำหรับหลายๆคน ขอบคุณที่รับชมคดีอันน่าสะเทือนใจของแมดดี้คลิปตันเรื่องราวของเธอเป็นเครื่องเตือนใจที่เจ็บปวดถึงความเปราะบางของชีวิตและโศกนาฏกรรมที่สามารถเกิดขึ้นได้เมื่อไม่คาดคิดหากคุณพบว่าคดีนี้สำคัญกรุณากดไลค์แชร์และสมัครสมาชิกเพื่อรับชมสารคดีอาชญากรรมเพิ่มเติมดูแลตัวเองให้ปลอดภัยแล้วพบกันในวิดีโอหน้า